ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะฉันไม่อยากอยู่ในกรงปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้ยายเออาอะไรจ้าหนูอยู่นี่ไงนางหลานทรพีขังข้าไว้ทำไมปล่อยข้าออกไปเดี๋ยวนี้ยายหนูขอโทษนะจ๊ะไม่ว่ายังไงหนูก็ปล่อยยายออกจากกรงไม่ได้จริงๆเสียแรงที่ข้าเลี้ยงเองมาจนโตเปลืองข้าวเปลืองน้ำจริงๆนางหลานอกตัญญูนางหลานชั่วคอยดูนะถ้าข้าออกไปได้ข้าจะตีเองให้หลังลายเลยโธ่น่าสงสารคนแก่บ้านนี้จริงๆเลยมีหลานหลานก็ขังไว้อยู่แต่ในกรงช่างเป็นหลานที่เนรคุณเหลือเกินทำไมทำกับยายแบบนี้นางมิวกี้เนี่ยมันกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กถ้าไม่มียายเลี้ยงมานะป่านนี้มันตายไปตั้งนานแล้วแล้วดูสิ่งที่มันตอบแทนยายสิโธ่เอ้ยเจ็บใจแทนจริงๆคอยดูนะฉันจะไปป่าวประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าบนโลกเนี้ยมันมีหลานอกตัญญูแบบนี้อยู่ด้วย ทำไมวันนี้ผู้คนที่ตลาดมองเราแปลกๆเนี่ยอย่างกับเราทำอะไรผิดร้ายแรงแต่ก็ช่างเถอะอย่าไปสนใจเลยรีบซื้อของแล้วก็รีบกลับบ้านไปทำอาหารให้ยายกินดีกว่ายายจ๋าอาหารมาแล้วจ้ะเดี๋ยวหนูป้อนนะจ๊ะไม่กินกินหน่อยนะจ๊ะยายเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงหรอกบอกไม่กินก็ไม่กินไงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูจะเอาข้าววางไว้ตรงนี้นะจ๊ะถ้ายายหิวก็ค่อยกินนะเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำงานบ้านก่อนนะจ๊ะยาย จะไปไหนก็ไปเลยไป ทางสะดวกไม่ต้องห่วงนะฉันมาช่วยแล้วช่วยฉันด้วยฉันอยากออกไปจากที่นี่ปล่อยฉันไปเถอะนะได้เลยเดี๋ยวฉันจะปล่อยเองให้เป็นอิสระต่อไปนี้เองอยากไปไหนก็ไปได้เลยไอ้หนูมาแล้วอ้าวยายหายไปไหนเนี่ยยายเองไม่อยู่แล้วข้าปล่อยยายเองออกจากกรงเองเองมันหลานทรพียายของเองเลี้ยงเองมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยเองทำแบบนี้กับยายได้ยังไงถ้าอย่างนั้นหนูต้องรีบไปหายายข้าไม่ให้เองไปนานๆทียายของเองจะได้ออกจากบ้านปล่อยเขาให้เป็นอิสระบ้างเถอะเองจะเนรคุณไปถึงไหนเนี่ยที่หนูต้องขังยายไว้ในกรงหนูมีเหตุผลนะจ๊ะยายของหนูป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมถ้าหนูไม่ขังยายไว้แล้วยายออกนอกบ้านยายอาจเป็นอันตรายได้ยายต้องจำทางกลับบ้านไม่ได้แน่เลยแป๊บๆยายก็ลืมแล้วตายแล้วถ้าอย่างนั้นเองก็รีบไปตามยายเองแล้วนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่คุ้นเลยช่วยด้วยฉันอยากกลับบ้านว่าแต่ฉันมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยโอ้ยฉันงงไปหมดแล้วยายจ๋ายายหนูอยู่นี่จ้าเรากลับบ้านกันนะจ๊ะ จ๋าหลาน